มาต่อกันค่ะสำหรับตัวอย่างเฉลยเห็นไหมครูโบไม่ใจร้ายหรอกครูโบก็มีตัวอย่างเฉลยให้เด็กๆดูด้วยเป็นแนวทางว่าเด็กๆจะคิดเหมือนครูโบหรือคิดแตกต่างจากครูโบนั่นเองบันทึกผลการทำกิจกรรมในตารางที่1อยู่หน้าไหนเอ่ยอยู่ในหน้าที่ อันนี้ครูโบแบ่งออกเป็น ทีละ5นะคะ1 2 3 4 5ก่อนนะมีหัวผักกาดขาวแตงโมกระหล่ำดอกมังคุดสาลี่นะคะ อันนี้จะอยู่ในหน้า11นะดูไปพร้อมๆกับครูโบนะคะครูโบก็จำแนก ประเภทโดยใช้เกณฑ์จำนวน มีหน่วยเป็นหน่วยนะคะประเภทที่2ก็คือจำแนกประเภทที่2ก็คือประเภทแบ่งตามประเภทผักหรือผลไม้เกณฑ์ที่3ที่ครูโบใช้ก็คือสีเกณฑ์ที่4ที่ครูโบใช้ก็คือรูปร่างเด็กๆอาจจะคิดต่างจากครูโบก็ได้นะคะไม่เป็นไรนะอันนี้เป็นตัวอย่างจากครูโบนะคะเพื่อง่ายต่อการตอบคำถามของเด็กๆนะคะครูโบเพิ่มจากที่เขายกตัวอย่างมาจำนวนเกณฑ์จำนวนครูโบก็เพิ่มเกณฑ์ประเภทเกณฑ์สีเกณฑ์รูปร่างเข้ามาให้เป็นตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูกันนะคะโอเคนะมาดู หัวผักกาดขาว หัวผักกาดขาวตามรูปเลยมี2หัวประเภทผักสีขาวรูปร่างยาวรี ต่อไปแตงโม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  มีจำนวน1หน่วยประเภทผลไม้สีเขียวรูปร่างกลม ต่อไปกะหล่ำดอกมี1หน่วยประเภทผักสีเขียวรูปร่างกลม ต่อไปมังคุดมี4หน่วย ประเภทผลไม้สีม่วงรูปร่างกลมไม่ยากเลยเห็นไหมคะบันทึกผลลงไปเลยนะต่อไปสาลี่มี3หน่วยประเภทผลไม้สีขาวรูปร่างกลมบันทึกลงไปเลยนะในหน้า11ต่อไปเปิดไปหน้า12ต่อเลย ก็ยังใช้เกณฑ์เดิมเหมือนเดิมนะคะประเภทแบ่งเป็นผักและผลไม้แล้วก็ประเภท เกณฑ์สีแล้วก็เกณฑ์รูปร่างนะคะใช้เกณฑ์เดิมเลยนะข้อ6ถึงข้อ10นะคะมาต่อที่ข้อ6ถึงข้อ10นะข้อ6กระท้อนนะคะมีจำนวน2หน่วยประเภทผลไม้สีเหลืองรูปร่างกลมต่อไปแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลจำนวน2หน่วยประเภทผลไม้สีแดงครูโบบอกแล้วบางคนอาจจะมองแอปเปิลเป็นสีแดงบางคนอาจจะมองแอปเปิลเป็นสีส้มบางคนอาจจะมองเป็นสีเหลืองก็ได้ แต่ครูโบมองเป็นสีแดงโอเคไหมคะแต่ละคนอาจจะมองไม่เหมือนกันไม่เป็นไรโอเคไหมเพราะสีมันเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะสีมันไม่ได้ชัดเจนอย่างลูกเนี้ยมองเป็นสีแดงก็ได้อยู่แต่ลูกเนี้ยมันออกเหลืองๆส้มๆเห็นไหม แต่ละคนอาจรายละเอียดในการมองอ่ะมองไม่เหมือนกันแต่ครูโบมองว่ามันเป็นสีแดง เพราะประสบการณ์ของครูโบคือส่วนใหญ่แล้วครูโบก็เห็นว่าแอปเปิลมันเป็นสีแดงครูโบเข้าใจแบบนั้นมาตลอดครูโบก็เลยระบุให้มันเป็นสีแดงนั่นเองนะคะโอเคนะ แต่เด็กๆไม่ต้องเป็นต้องซีเรียสว่าจะต้องเป็นสีแดงเหมือนครูโบนะคะโอเคไหมรูปร่างก็เป็นรูปร่างกลม ต่อไปส้มมีจำนวน1หน่วยประเภทผลไม้สีส้มรูปร่างกลมต่อไปกล้วยหอมมีจำนวน3หน่วยประเภทผลไม้สีเหลืองรูปร่างยาวรีสุดท้ายข้อ10ในสำหรับสไลด์นี้นะ ข้อ10มะละกอมี2หน่วยประเภทผลไม้ สีส้มรูปร่างยาวรี เอ๊ะทำไมครูโบบอกว่ามะละกอเป็นผลไม้ล่ะ บางคนอาจจะครูโบขามันเป็นผักนะ ถ้า มันเป็นลูกสีเขียวๆที่เราเอามาตำส้มตำเนี่ย มันจะเป็นผักถูกไหมคะแต่ถ้ามันสุกเมื่อไหร่ก็ตามมันสุกแล้วมันจะเป็นผลไม้นะคะโอเคนะแต่เด็กๆ จะเขียนต่างจากครูโบให้มะละกอเป็นผักได้ไหมได้ครูโบไม่ซีเรียสเลย เพราะว่า ก็เหมือนอย่างที่เราอภิปรายร่วมกันไปความละเอียดของการสังเกตของแต่ละคนแตกต่างกันถูกไหมคะอย่างครูโบก็ประสบการณ์ของครูโบคือครูโบเข้าใจมา แบบนี้ว่า มะละกอที่เป็นผลสีเขียวที่เอามาตำส้มตำเนี่ยมันเป็นผักนะมันจัดอยู่ในหมวดของผักแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันสุกแล้วเรานำมารับประทานอ่ะมันเป็นผลไม้ ครูโบก็คิดแบบนั้น ครูโบก็เลยจัดจำแนกประเภทให้มะละกออยู่ในประเภทของผลไม้โอเคนะคะโอเคนะ ต่อไปข้อ 11 ถึงข้อ 15 ข้อ 11 มะนาวยังใช้เกณฑ์เดิมเหมือนเดิมนะคะโอเคไหมหัวข้อเหมือนเดิมนะ11 มะนาวมีจำนวน1หน่วยประเภทผักสีเขียวรูปร่างกลมแอปเปิ้ลเขียวมี1หน่วยประเภทผลไม้สีเขียวรูปร่างกลมต่อไปแตงกวา จำนวน3หน่วยประเภทผักสีเขียวรูปร่างยาวรีต่อไปข้อ14มะเขือยาว จำนวนหน่วย3หน่วยนะคะประเภทผักสีม่วงรูปร่างยาวรีและสุดท้ายในสไลด์นี้นะคะข้อ15มะเขือเปราะจำนวน3หน่วยประเภทผักสีขาวเขียว มันมองเป็นได้ทั้งขาวก็ได้เขียวก็ได้นะคะครูโบ เลือกไม่ได้สองจิตสองใจครูโบก็เลยเขียนทั้งขาวทั้งเขียวเลยรูปร่างกลมนะคะ อันนี้สุดท้ายจริงๆแล้วสุดท้ายที่ข้อ20เลยนะคะสุดท้ายในหน้า12เลยข้อ16กะหล่ำปีมี1หน่วยประเภทผักสีเขียวรูปร่างกลมอันนี้เด็กๆบางคนอาจจะแย้งว่ามันเป็นคล้ายๆสี่เหลี่ยมนะคะครูโบ มันไม่กลมนะ เห็นไหมคะ ความละเอียดของการสังเกตของแต่ละคนก็แตกต่างกันเด็กๆอาจจะแย้งครูโบก็ได้ไม่เป็นไรนะคะโอเคไหม ต่อไป17มะเขือเทศมีจำนวน3หน่วยประเภทผักสีแดงรูปร่างกลมบางคนอาจจะมองมะเขือเทศเป็นสีส้ม ก็ได้ เด็กๆอาจจะมองไม่เหมือนครูโบอาจจะสังเกตสีไม่เหมือนครูโบครูโบหลบนิดนึงหลบมา ให้เด็กๆได้เห็นมะเขือเทศ เด็กๆอาจจะมองมะเขือเทศมันเป็นสีส้มนะครูโบ ทำไมครูโบบอกเป็นสีแดงล่ะเห็นไหมคะความละเอียดของการสังเกตของคนเราไม่เหมือนกันการมองสีของเราแต่ละคนไม่เหมือนกันเด็กๆก็เขียนบันทึกผลไปตามที่เด็กๆสังเกตได้เลยโอเคไหมคะไม่ต้องซีเรียสนะ ครูโบกลับที่เดิม ต่อไปแครอทข้อ18แครอทมี2หน่วยมีจำนวน2หน่วยประเภทผักสีส้มรูปร่างยาวรี ต่อไปข้อ19หอมใหญ่จำนวน4หน่วยประเภทผักสีส้มรูปร่างกลม ต่อไปข้อ20ข้อสุดท้ายพริกจำนวน4หน่วยประเภทผักสีแดงรูปร่างยาวรี เด็กๆบันทึกผลลงไปเลยนะคะในหน้า11หน้า12นะ ต่อไป อันนี้แหละเด็กๆต้องมาเลือกแล้วว่าเด็กๆจะใช้เกณฑ์อะไร ซึ่งย้อนกลับไปนิดนึงครูโบมีเกณฑ์ทั้งหมด4เกณฑ์ใช่ไหมคะคือมีเกณฑ์จำนวนเกณฑ์ประเภทเกณฑ์สีเกณฑ์รูปร่างเด็กๆต้องเลือกมาตอบในหน้า13 1เกณฑ์1เกณฑ์เท่านั้นนะที่เด็กๆเลือกนะคะซึ่งครูโบก็จะยกตัวอย่าง ถ้าครูโบจำไม่ผิดครูโบยกตัวอย่างมา3ตัวอย่างนะคะให้เด็กๆได้ดูเห็นข้อแตกต่างกันว่าถ้า ประเภท ไม่ใช่สิถ้าเกณฑ์เปลี่ยน ประเภทหรือการจัดจำแนกมันจะแตกต่างกันครูโบก็ยกตัวอย่างมาน่าจะ3ตัวอย่างนะคะถ้าครูโบจำไม่ผิดนะ ตัวอย่างที่1นะคะครูโบใช้เกณฑ์จำนวน ครูโบใช้เกณฑ์จำนวนนะคะเกณฑ์แรกเลยซึ่งมีหน่วยเป็นหน่วยเนาะจำแนกสิ่งต่างๆออกได้4กลุ่มเด็กๆดูหน้า13ประกอบเลยนะคะเราไปช้าๆไปพร้อมๆกับครูโบเลยนะ4กลุ่มนะคะครูโบแบ่งอะไรได้บ้างในตัวอย่างที่1นี้ อยู่ในหน้า13นะกลุ่มที่1มีจำนวนเท่ากับ1มีอะไรบ้างที่เท่ากับ1ก็มีแตงโม1หน่วยหรือ1ผล กะหล่ำดอกมะนาวแอปเปิ้ลเขียวกะหล่ำปลีนี่คือมี1ผลหรือ1หน่วยนั่นเองต่อไปกลุ่มที่2มีจำนวนเท่ากับ2มีอะไรบ้างที่มี2อย่างมี2ไม่ใช่2อย่างสิ2ผลหรือ2หน่วยก็มีหัวผักกาดขาวกระท้อนแอปเปิ้ลมะละกอแครอทถ้าเด็กๆสงสัยเด็กๆย้อนกลับไปสไลด์ที่ครูโบบอกว่าสำคัญมากๆเลยเป็นบัตรภาพเด็กๆย้อนกลับไปดูได้นะคะหรือในที่เราบันทึกในตารางที่1ก็ได้เด็กๆจะเห็นเลยว่ามันมี1หน่วยจริงๆมันมี2หน่วยจริงๆที่ครูโบ แบ่งประเภทให้เด็กๆได้ดูนะคะ ต่อไปกลุ่มที่3มีจำนวนเท่ากับ3มีอะไรบ้างมีสาลี่มีแตงกวามีมะเขือยาวมะเขือเปราะกล้วยหอมมะเขือเทศ ต่อไปกลุ่มที่4มีจำนวนเท่ากับ4มีอะไรบ้างมีมังคุดหอมใหญ่พริก เห็นไหมคะนี่คือตัวอย่างที่1นะ เด็กๆถ้าเด็กๆชอบตัวอย่างนี้เด็กๆอาจจะใช้แนวทางนี้ในการตอบคำถามได้นะคะโดยใช้เกณฑ์อะไรคะจำนวนนั่นเองก็แบ่งออกมาได้เป็น4กลุ่มดังสไลด์เลยนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่2ครูโบใช้เกณฑ์อะไรครูโบใช้เกณฑ์สีนั่นเองซึ่งจำแนกสิ่งต่างๆออกมาได้เป็น5กลุ่ม จริงๆมันได้6กลุ่มด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าตารางมันไม่พอนะคะครูโบได้ก็เลยเหลือแค่5กลุ่มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากลุ่มไหนที่มันหายไปสีไหนที่หายไปจะมีใครเดาถูกไหมจะมีใครตอบถูกไหมว่าสีไหนที่ครูโบไม่ได้ยกมานะคะโอเคไหม กลุ่มที่ 1 เกณฑ์สีนะคะ อันนี้อยู่ในเกณฑ์สีนะ กลุ่มที่ 1 สีขาว มีหัวผักกาดขาวกะหล่ำดอกสาลี่ กลุ่มที่ 2 สีเขียว มีแตงโม มะนาว แอปเปิ้ลเขียว แตงกวากะหล่ำปลี กลุ่มที่ 3 สีเหลือง มีกระท้อน กล้วยหอม กลุ่มที่ 4 สีส้ม มีส้ม มะละกอ แครอท หอมใหญ่ และกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่ 5 สีแดง มีแอปเปิ้ล พริก มะเขือเทศ เด็กๆพอจะบอกครูโบได้ไหมว่า อีกกลุ่มหนึ่งที่มันหายไปเนี่ย มันคือกลุ่มอะไรที่มันบรรทัดไม่พอที่มันตารางช่องตารางไม่พอสีอะไรที่หายไป เด็กๆบอกครูโบได้ไหม ถูกต้องค่ะ สีม่วงนั่นเองที่หายไป สีม่วงมีอะไรบ้าง สีม่วง กลุ่มที่ 6 คือสีม่วงนั่นเอง ก็คือมีมังคุดกับมะเขือยาวนั่นเองใช่ไหมคะ ที่เป็นสีม่วง นั่นแหละ แต่ตารางมันไม่พอนะคะครูโบก็เลยไม่ได้ใส่เพิ่มเข้ามา จริงๆแล้วแบ่งได้ 6 กลุ่มนะคะ มาดูตัวอย่างที่ 3 กันรูปร่างหรือรูปทรงนะคะครูโบจำแนกสิ่งต่างๆออกได้เป็น 2 กลุ่มด้วยกัน มาดูตัวอย่างกันเลย อันนี้เป็นตัวอย่างที่ 3 รูปร่างนะคะ กลุ่มที่ 1 รูปร่างก็คือยาวรี ตัวอย่างก็มีหัวผักกาดขาว กล้วยหอม มะละกอ แตงกวา มะเขือยาว แครอท แล้วก็พริกนั่นเอง ส่วนกลุ่มที่ 2 ลักษณะกลมนะคะ มีเยอะแยะเลย มีแตงโม กระหล่ำดอก มังคุด สาลี่ กระท้อน แอปเปิ้ล ส้ม มะนาว แอปเปิ้ลเขียว มะเขือเปราะ กระหล่ำปลี หอมใหญ่ มะเขือเทศ เห็นไหมคะ เยอะแยะมากมายเลย ก่อนที่จะไปฉันรู้อะไร อีกกลุ่มหนึ่งที่ครูโบไม่ได้จัดจำแนกประเภทให้เด็กๆได้ดูก็คืออีกตัวอย่างหนึ่งก็คือประเภทของผักกับผลไม้ใช่ไหมคะ ก็คือประเภทนั่นเอง เด็กๆพอจะจำแนกได้ไหมว่าอะไรเป็นผักอะไรเป็นผลไม้ อย่างหัวผักกาดขาวเป็นผักหรือผลไม้คะ เป็นผักเนาะ กล้วยหอมเป็นผักหรือผลไม้ เป็นผลไม้ มะละกอก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเด็กๆ ความละเอียดในการสังเกตของเด็กๆ ว่าเด็กๆจะให้มันเป็นผักหรือผลไม้นั่นเองนะคะ แตงกวาเป็นผัก มะเขือยาวเป็นผัก แครอทพริกเป็นผัก แตงโมเป็นผลไม้ กะหล่ำดอก เป็นผัก มังคุด สาลี่ กระท้อน แอปเปิ้ล ส้ม เป็นผลไม้ มะนาวเป็นผัก แอปเปิ้ลเขียวเป็นผลไม้ มะเขือเปราะ กะหล่ำปี หอมใหญ่ มะเขือเทศเป็นผัก เด็กๆสามารถจำแนกประเภทได้ใช่ไหม ในตัวอย่างที่ 4 ที่ครูโบไม่ได้ยกมา โอเคนะคะ มาดูตัวอย่างเฉลยฉันรู้อะไรในกิจกรรมที่ 1.2 ซึ่งจะอยู่ในหน้า 14 กับหน้า 15 ใช่ไหมคะ ซึ่งข้อ 1 เขาก็ถามว่าการจำแนกประเภทสิ่งต่างๆทำได้อย่างไร เขาก็ให้เลือกคำไปเติมในช่องว่างนะคะ ซึ่งคำที่เขาให้มาก็มีความว่า ความแตกต่าง ความเหมือน เกณฑ์ ความสวยงาม ความสัมพันธ์ เด็กๆจะเลือกถูกไหมนะ เรามาลองอ่านกันนะคะ เราสามารถจำแนกประเภทสิ่งต่างๆได้โดยการพิจารณา ความเหมือนหรือความแตกต่างของสิ่งที่จะจำแนก แล้วนำมากำหนดเกณฑ์นั่นเอง ไม่ยากเลยเห็นไหม เกณฑ์เราจะกำหนดเกณฑ์ได้ เราก็ต้องรู้ว่าอะไรที่มันเหมือนกัน อะไรที่มันแตกต่างกัน เราก็ต้องพิจารณาได้ว่าอะไรเหมือนอะไรแตกต่างกันได้ เราถึงจะกำหนดเกณฑ์ได้นั่นเอง ถูกไหมคะ มาดูข้อ 2 กับข้อ 3 นะคะ อยู่ในสไลด์เดียวกันเลย ข้อ 2 การจำแนกประเภทสิ่งต่างๆในบัตรภาพใช้เกณฑ์อะไรบ้าง เมื่อกี้เด็กๆจำได้ไหมเราใช้เกณฑ์อะไรกันไปบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เราใช้เกณฑ์จำนวน เกณฑ์สี เกณฑ์ประเภท ไม่ว่าจะเป็นผักหรือผลไม้ และเกณฑ์รูปร่างนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ต่อไปข้อ 3 การใช้เกณฑ์การจำแนกที่เหมือนและแตกต่างกันได้ผลการจำแนกเป็นอย่างไร เมื่อใช้เกณฑ์เหมือนกัน เกณฑ์เหมือนกันนะ ผลการจำแนกประเภทจะเหมือนกัน ใช้เกณฑ์เหมือนกัน ผลก็จะเหมือนกัน แต่ถ้าใช้เกณฑ์แตกต่างกันเมื่อไร ผลการจำแนกประเภทก็แตกต่างกันไปด้วยนั่นเองค่ะ ข้อ 4 นะคะ จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการจำแนกประเภท เด็กๆค้นพบอะไรบ้างคะเกี่ยวกับการจำแนกประเภท เด็กๆก็ค้นพบว่าเราสามารถจำแนกสิ่งต่างๆในบัตรภาพออกเป็นกลุ่มได้ โดยพิจารณาจากอะไรคะ โดยพิจารณาจากความเหมือนหรือความแตกต่างกันนั่นเอง อะไรที่เหมือนกันก็จำแนกให้อยู่กลุ่มเดียวกัน อะไรที่แตกต่างกันก็จำแนกให้อยู่คนละกลุ่มกันนั่นเองใช่ไหมคะ เช่นใช้เกณฑ์อะไรบ้างคะ ใช้จำนวน สี รูปร่าง ประเภท เป็นเกณฑ์ในการจำแนก ถ้าใช้เกณฑ์เหมือนกัน ผลการจำแนกประเภทจะเป็นยังไง ทวนกันอีกครั้งหนึ่ง จะเหมือนกันนั่นเอง ถ้าใช้เกณฑ์แตกต่างกัน ผลการจำแนกประเภทก็จะแตกต่างกันนั่นเองค่ะ เป็นการทวนย้ำซ้ำให้เด็กๆได้คิด ได้ ทบทวนหลายๆรอบนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ 5 ข้อสุดท้ายแล้วจากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไรเรามาสรุปผลกันจากการจำแนกประเภททำได้โดยกำหนด เกณฑ์ ซึ่งเกณฑ์คืออะไรคะเกณฑ์ก็คือสิ่งสิ่งหนึ่งที่เรากำหนดขึ้นมาเพื่อใช้แบ่งกลุ่มสิ่งของต่างๆออกเป็นกลุ่มกลุ่มใช่ไหมคะ ในการจำแนกซึ่งถ้าเกณฑ์เปลี่ยนไปผลการจำแนกจะเปลี่ยนไปด้วยนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมที่ 1.2 จำแนกประเภทสิ่งต่างๆได้อย่างไรไม่ยากเลยใช่ไหมคะมันเป็นเพียงแค่การเจาะลึกลงไปอีกนิดนึงอีก step หนึ่งหลังจากที่เด็กๆได้เรียนไปในตอนป.1 ตอนนี้เด็กๆสามารถที่จะพิจารณาความเหมือนหรือความแตกต่างเพื่อนำมากำหนดเกณฑ์ได้แล้วใช่ไหมคะ ซึ่ง ถ้ากำหนดเกณฑ์ให้เหมือนกันกำหนดเกณฑ์เหมือนกัน กลุ่มจะเหมือนกันใช่ไหมคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างเช่นครูโบมองแอปเปิลจากบัตรภาพว่าเป็นสีแดงแต่เด็กๆบางคนอาจจะมองแอปเปิลจากบัตรภาพว่าเป็นสีส้มหรือสีเหลือง ก็ขึ้นอยู่กับความละเอียดของการมองใช่ไหมคะของการสังเกตนั่นเองซึ่งแตกต่างกันไม่เป็นไรหรือมะละกอใช่ไหมคะมะละกอบางคนอาจจะบอกว่าเป็นผักบางคนอาจจะบอกว่าเป็นผลไม้ซึ่งความละเอียดของการสังเกตของแต่ละคนก็ แตกต่างกันไม่เป็นไรโอเคไหมคะ หรือเกณฑ์ถ้าเกณฑ์แตกต่างกันกลุ่มของแต่ละกลุ่มก็จะแตกต่างกันใช่ไหมคะอะไรที่เหมือนกันเราก็จะให้มันอยู่กลุ่มเดียวกันอะไรที่แตกต่างกันเราก็จะให้มันอยู่คนละกลุ่ม คนละหมวดกันใช่ไหมคะ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากำหนดเกณฑ์ขึ้นมาแล้วแล้วเกณฑ์เปลี่ยนไป สิ่งที่อยู่ในกลุ่มก็จะเปลี่ยนไปตามไปด้วยใช่ไหมคะเด็กๆสามารถที่จะสรุปผลได้ใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆคนไหนมีคำถามหรือมีข้อสงสัยในระหว่างที่รับชมคลิปรับชมวิดีโอนี้หรือในระหว่างที่ทำแบบบันทึกกิจกรรมอยู่เด็กๆมีข้อสงสัยอะไรสามารถทักเข้ามาถามในไลน์กลุ่มป 2/1 ป 2/2 ได้เลยนะคะเดี๋ยวครูโบจะไปตอบคำถามให้เองเพื่อไขข้อสงสัยให้กับเด็กๆนะคะโอเคไหมถ้าสงสัยตรงไหนถามมาได้ตลอดเลยนะคะเดี๋ยวครูโบจะเข้าไปตอบสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย ตั้งใจทำแบบฝึกหัดกันนะ